สิ่งที่ผมสนใจเลยนะฮะที่ผมดูก่อนที่ผมจะมาเล่นนะ อันนี้ฮะ Auto Connect to ฮะ มันจะ Connect สายไฟฮะอะอะไรแบบสายไฟแบบอัตโนมัติฮะ เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผม Mr ChimKy วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Building Simulator โอ้ย Pc Building Simulator ครับ Nope. ผมโพสเพจนะครับ ถ้าเป็นเสียงนิดเดียวก็ขออภัยด้วยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้สั่งซื้อคอมพวกนี้มา มันไม่ได้เก็บเลยอะโอเคนะถ้ามันต่อเลยครับ งานที่เขาให้ทำก็คือการอัปเกรดคอมเครื่องนี้ อัปเกรดแล้วก็ติดตั้ง สาม ดี Mark สาม ดี Mark โอเค นี่ฮะให้เราติดตั้งเป็น power supply โอเค แล้วก็ต้องแกะสายนี้ออก ตรงนี้ออก มีอีกไหมจ๊ะ ตรงนี้ออก แล้วก็สามารถแกะออกไปฮะ นั้นก็เป็นนี่ ชานคิง Power หกร้อย วัตต์นะฮะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ติดตั้ง พี ซี เมาส์ขึ้นไป แล้วก็กดตรงเคเบิลนี่ฮะ แล้วก็กดตรงจุดสีเหลือง ใส่อันนี้ นี่ใส่นี้ นี่ แล้วก็บูต Windows ให้เรียบร้อย พร้อมกับติดตั้ง สาม ดี Mark เปิด เสียบ ยู เอส บี อ้าว มีอยู่แล้ว อ๋อ โอเค แล้วก็กดที่โปรแกรม สาม ดี Mark นะ ถ้าไม่มีให้กดตรงนี้ มันจะมีให้เราโหลด สาม ดี Mark ตรงนี้ สาม ดี Mark ใช่ไหมแต่ไม่รู้คืออะไรอ่ะ อืม โอเค รันเลยฮะ โอ้ รัน frame rate ได้น้อยมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดเคสตัวนี้ก่อน สาม ดี Mark รอนานมากฮะ นี่ฮะประมาณนี้ สาม ดี Mark ซึ่งผมไม่แนะนำให้ดูฮะ เราทำงานอื่นดีกว่า แล้วก็มารับงานอื่นดีกว่าครับ อันนี้ทำความสะอาดฝุ่นนะฮะ อัปเกรดแรม ติดตั้ง ไอ้นี้คือน่าจะเป็น ไอ้ตัวนี้ฮะ นี่ฮะ ซิลิโคนนะ โอเคฮะ ไม่ได้ตังค์เลยเหรอ เอ้า ไม่ได้ตังค์นี่นะ แย่จัง อันนี้แรมสองกิก อ๋อ เอาอันนี้ เดี๋ยวผมซื้อแรมก่อนนะจ๊ะ สองสี่ศูนย์ศูนย์ นี่แปดกิก
ทำความสะอาดฝุ่น อันนี้กำลังทำกำลังทำโอเค ครบแล้วสั่งซื้อแล้วผมขอดู Tool and Hardware ก่อนนะฮะ จะไม่รู้ว่าไหนน่าสนใจฮะ
สิ่งที่ผมสนใจเลยนะฮะ ที่ผมดูก่อนที่ผมจะมาเล่นนะ อันนี้ฮะ Auto Connect to ฮะ มันจะ Connect สายไฟฮะ อ่ะ อะไรแบบสายไฟแบบอัตโนมัติฮะ ก็คือพวกนี้ฮะ ไอสายไฟที่ผมต้องต่ออะ สาย power สายการ์ดจอ สายนี้ สายนี้ ซึ่งผมขอสั่งซื้อเลยแล้วกันนะ ซึ่งเงินผมก็จะหมดไปทัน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 ไปในทันทีฮะ ป้างเรียบร้อยฮะ จนเลยฮะ อันนี้ผมก็รันสามนี้มาเสร็จแล้วครับ โอเค อันนี้ซ่อม motherboard มาครับ อันดับแรกเราต้องไขตรงตรงนี้ก่อนก่อน นี่ แล้วก็ดึงการ์ดจอออก เออ อุ้ย ร้านไหนเขาใส่น้ำอย่างนี้ครับเนี่ย ประกอบผิดหลักสูตรนะครับ แกะสาย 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 แกะสายทุกสายออก แกะสาย แกะ แกะซิวโยกด้วยฮะ แกะให้หมดฮะ เพื่อทำการซ่อม motherboard เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมขอเช็คกันดีก่อนนะ อ๋อ นี่ไงมันมีให้อยู่แล้ว โอเค ดีแล้ว แล้วก็เอาดูที่ motherboard เห็นไหม ตัวนี้มันพังอะ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเลย โอเคครับ สมเสร็จแล้วผมก็กดใส่ ซี พี ยู ทุกอย่างที่มันออกมาครับ ใส่ไปฮะ ก่อนใส่ ซี พี ยู ทุกครั้งฮะ อย่าลืมนะ ซิลิโคนแปะหยดจุด เข้าหยดถั่วเขียว ใส่ cooling ลงไป เปิดเครื่องฮะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมนี่ นี่ ซี cover ปิดไป ผมไม่รู้ผมทอดผิดครับขอโทษครับ โอเคฮะ ข้อที่เดิม เสร็จแล้วฮะ กดส่งงานเรียบร้อย กดส่งงานเรียบร้อย อ่ะไปไปไปอ่านออกฮะอ๋อ นี่ละนี่อ๋อ เวลสามแล้วนะฮะ ได้ ซี พี ยู Ryzen Core Quad Core ซี พี ยู นะจ๊ะ เอ สามสองศูนย์ Chipset Motherboard อืม โอเคฮะ ตัวนี้ผมสามารถซื้อได้ในราคาพันห้าซึ่งแพงมากเลย โอเค เอาข้ามมาต่อไปเลยครับ วันนี้ของก็มาส่งแล้ว แล้วก็กดรับของ ฟิก นี่นะผมผมจะใช้ให้ดูนะ เอา auto connect to นะ กด แล้วพอผมปุ๊บพอผมกดตัว P ปุ๊บ นี่ฮะทำงานเลยฮะ เห็นไหมฮะ อืม แล้วก็เปลี่ยนตามที่เขาบอกอะเปลี่ยนซิลิโคนให้เขา ซิลิโคนก็อาจจะแห้ง อาจจะ หืด <laughs> อาจจะหืดคืออะไรวะ โอเค เปิด Open อืม ติดตั้ง สาม ดี Mark สาม ดี Mark Advanced Edition เดี๋ยวผมรอโปรแกรม สาม ดี Mark เสร็จสิ้นนะฮะผม โอเคครับ ตอนนี้โปรแกรม สาม ดี Mark ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะ อันนี้ผมลืมอัดนะ ผมเอาเครื่องเขาเครื่องใหม่ทำต่อเลย โอเค เดี๋ยวผมปรับฝุ่นให้เขาดีกว่า ผมจะได้คะแนนดาวตรงนี้ให้ได้มากขึ้นนะ ในการทำความสะอาดฝุ่นให้คอมพิวเตอร์ของ ทุกคนนะ แล้วก็ปลดล็อกซ็อกเก็ตตรงนี้ออก แล้วก็ Memory Chip แล้วก็ใส่เข้าไปเลยแปดกิกะไบต์ อัปเกรดเรียบร้อย เปิดพีเลย แล้วก็ปิดไฟล์เรียบร้อยฮะ อืม แล้วก็เก็บเลยฮะ คอม ซี พี ยู ดับ ซี พี ยู ดับ ไฟขาด อะไรขับ ช่างมัน ช่างแม่งนะ เขาให้คอมเรามาทำนะ เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะ ฮะ โอเค ไป เปิดคอมพิวเตอร์ ติด พี ซี Part ใส่เข้าไป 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 เรียบร้อยฮะ เราก็มาวางตรงนี้เลยฮะ โอเค ทำงานรวดเร็วครับ รับครับ ศูนย์บาท แต่ได้ดาว ศูนย์บาท แต่ก็ได้ดาว อันนี้ได้ดาวเหมือนกัน โอเคฮะ อันนี้เป็น ปลดล็อกของต่างๆ อันนี้อัปเกรดแรม อ๋อ อันนี้อันใหม่เหรอ ถ้าผมไม่เห็นนะ บัสสองหกหกหก ผมดูจากบัตรสองหกหกฮะ นี่แปดกิกะไบต์สั่งมา สั่ง โอเค ไปมาต่อไปเลยฮะโอ้ ตอนนี้ร้านผมได้ดังมากแล้วนะฮะผม อือหือตบมือ ทอมเลดฮอต แอม นี่ชื่อใครครับเนี่ย ชื่อใครครับเนี่ย โอเค วันนี้ผมได้สั่งของมาแล้วนะฮะ อ๋อ ผมลืมบอก ผมได้ไปแอบสั่งของตอนที่ ผมรอสามดีมาร์คเสร็จนะ อันนี้คือให้มาอัปเกรดแรมนะ เอามีผลต่อการทำงานของเราด้วยนะฮะ โอเค แรมตัวนี้เป็น Titan เอ็กซ์ แอล สองสาม นี่หนึ่งพันสามร้อยใส่เข้าไป เปิด พี ซี ติดแผ่นนี้คืนเข้าไป เสร็จแล้วเก็บเลย เก็บตรงนั้นนี่มาต่อต่อ อันนี้ เอาเก็บแรมเหมือนกัน แรกปัดฝุ่นก่อนเลย ทำให้ลูกค้าพึงพอใจในงานของเราต้องปัดฝุ่นให้เขาก่อน ถ้ามีเสียงต่ำแล้วก็ขออภัยด้วยนะฮะ นี่ใส่แรมแปดกิกที่ผมสั่งเข้าไปฮะ ใส่ปุ๊บนี้ แล้วก็ปิด เอ้ย เปิดคอมพิวเตอร์ ปิดแผ่นนี้ลงไป อืม โอเคฮะ ใส่คืนที่เดิม และอย่าทำงานเกินงบที่เขาบอกนะ ถ้าคุณทำงานเกินที่เขาบอกเขาอาจจะ ไม่พอใจก็ได้แล้ว ก็อย่าลืมด้วยนะ เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะ กับการเพิ่มดาวนะ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้งานใหม่อะ งานใหม่ล่าสุดเลยอะ พี ซี สามารถเล่นเพม เซอร์เวย์อะไรต่างๆอะ เซอร์เวย์อะ และเกม The Building Simulator อะไร ดีคอมพิวเตอร์สเปคอะ ถ้าใครจัดสเปคไม่เป็นนะ ให้เรา ท่านผมให้ผมแนะนำอะ ติดตั้งโปรแกรมนี้มาอะ View of Run นะ เอ้ย View This Run นะ โปรแกรมนี้จะช่วยบอกว่า ไอ คอมเนี่ย ที่ต้องการเล่นสเปคเนี่ย ต้องใช้คอมประมาณไหนนะฮะ แนะนำเลยนะฮะ แต่ผมไม่แนะนำนะผม แต่ผมเก่งนะ อืม ผมเก่ง หยอกครับ ผม ประสบการณ์โชคโชน ปากเรียบร้อยฮะ เล่นได้เลยเห็นไหมฮะ เป็นไงฮะ ประสบการณ์โชคโชนไหมฮะ ติดอันเดียวเล่นได้เลยฮะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยฮะ เอ้ย เบรก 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 ลืมใส่นี่ เอาไม่ใช่ ลืมใส่ตัวล็อก โอเค ปิดคอมเลยฮะ กด P เพื่อปิดคอมฮะ โอเค ส่งงาน อันนี้เป็นงานใหญ่ฮะ น่าจะเป็นงานระดับบิ๊กฮะ ให้ผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งเทราไบต์ฮะ อันนี้น่าจะเป็นคอมของสำนักงานนะ สำนักงานใช่ สำนักงานนะ โอเค เขาให้อัปเกรดเป็นหนึ่งเท เป็นร้อยพันห้าร้อยเทราไบต์ฮะ
ไบโอเจ็คว่ะ
ปึ๊บ เอาไม่ใช่ ใส่ตรงนี้ชวบ ติดอันนี้เข้านี่เรียบร้อย เปิดคอมพิวเตอร์ ติดอันนี้ ปิดฝาเคสขึ้นเข้าที่เดิม ส่งงานนะ เรียบร้อยฮะ เสร็จแล้ว เราก็มารับทำงานแล้วครับ ผมเขาต้องการสามดาวครับ ซึ่งผมมีสองดาวกับอีกเศษๆนะ อันนี้คือ Bit and พี ซี ฮะ อันนี้คือของใหม่นะ ในร้านค้าช็อปฮะ คือ เอ็ม เอส ไอ GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ Gaming ฮะ อันนี้ก็เป็นพวกของของ Atonic อะไรครับ BioX อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกอะ Ryzen ห้ามาแล้ว อื้อหืออันนี้อัปเกรด ซี พี ยู ครับอันนี้คือราคาที่เขาจะให้เงินนะ ค่า ค่าประกอบอะ อันนี้คืองานเงินที่เขาให้ไปซื้อฮะ เดี๋ยวผมดูให้ฮะ Accept มาก่อน อันนี้เป็นงานอัปเกรด ซี พี ยู ฮะ เขาต้องจะต้องการอัปเกรด อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ เผื่อผมได้สามดาวก็จะได้ทำกับเขา มา ซี พี ยู ราคา สามร้อยบาท ราคาสูงที่สุด โอ้ ก็ได้เป็นตัวนี้อะ Ryzen ห้า Quad Core หนึ่งพันห้าร้อย เอ็กซ์ สี่ core อ้าว ไม่ ไม่มีเทรดหรอ โอเค น่าจะเป็นสี่ core ปกติ ก็ซื้อมาเลยฮะ สองตัว เพราะว่าคอมของเขาเป็น เอ เอ็ม ดี แล้วอันนี้ก็เป็น เอ เอ็ม ดี สั่งมาเลย ปุ่มเรียบร้อย อันนี้ผมได้เล่นมากี่วันแล้วครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เล่นมาสิบวันแล้วครับ กับสองคลิปที่ผ่านมานะจ๊ะ อันนี้เราต้องเอามาวางก่อนเลย อันนี้อัปเกรด ซี พี ยู จัดไป อันดับแรกเราต้องเปิดฝาเคสก่อน เราต้องดึงตรงนี้ ลูกค้า อุดหนุนผมด้วยนะฮะ อือหือ โอเคฮะ เปลี่ยน ซี พี ยู อะ ซี พี ยู Ryzen ก็เปลี่ยนง่ายๆครับ กดซ็อกเก็ตตรงนี้ออกฮะ แล้วก็ดึงออกมาเลยฮะ แล้วก็ใส่ ซี พี ยู นี่ลงไปฮะแข็งแรงกว่าเดิม แล้วก็ใส่ ไอ อ๋อโอเคเออเออไอซิลิโคนนะซิลิโคน ซิลิซิลิโคนคอมไม่ได้ซิลิโคนนมนะฮะ อย่าลืมว่าซิลิโคนคอมไม่ได้ซิลิโคนนมอะ โอเค เครื่องนี้ก็ run เสร็จแล้วเราก็ใส่ไว้ตรง บน Windows เรียบร้อย โอเคเสร็จแล้ว Delivery กดสั่งส่งงานอะ เรียบร้อย ส่งงาน อืมใช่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  โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะฮะ ขอบคุณค่ะไอ้อย่าลืมกระทืบไลค์กดไลค์กดแชร์มาด้วยนะครับไปครับผมไปแล้วครับ ไปแล้วครับ